สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเด้อจ้า สำหรับผู้ที่สนใจงานหล่อพระเด้อจ้า อยากเยี่ยมอยากชม อยากเบิ่งการทำงานของโรงงานช่างเหลิมเด้อจ้า พ้อน้องบัวขวัญมื้อนี้ แม่ดาวก็เอาวิธีการทำงานมาให้ได้เบิ่งได้ชมอีกคือเก่าเด้อจ้า อันนี้ก็คือการเข้าลวดเด้อจ้า ฐานพระเด้อจ้า หลังจากที่เฮาเข้าปูนหุ้มขี้ผึ้งแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ถึงเวลาการเข้าลวดเด้อจ้า เฮาสิสานเป็นตาข่ายเนาะจ้า ลวดที่เฮาใส่นี่ก็ความหนาอยู่ที่เส้น ความหนาของเส้นอยู่ที่ประมาณ 4 หุนเด้อจ้า เฮาจะสานเป็นตาข่ายเด้อจ้า ค่อยๆ อ้อมฐานพระ ให้ระยะห่างพอๆ กันเด้อจ้า ตอนนี้ช่างก็กำลังเอาลวดมัด มัดยึดทุกมุมทุกจุดเลยเด้อจ้า เพื่อเพิ่มความแน่นหนาเนาะจ้ะ ของการทำงาน เฮามัดไว้เพื่อกันทองเบ่งเนาะจ้ะ สำหรับการทำงานของเฮาก็เฮ็ดไปตามขั้นตอน มีหลายขั้นตอน หลากหลายขั้นตอนเนาะจ้ะ การหล่อพระกว่าจะได้มาแต่ละองค์ เทื่อนี้ก็เอาการทำงานเข้าลวดมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามรับชมรับฟังช่องของน้องบัวขวัญเด้อจ้ะ ขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีค่ะ